ค่ะ
อันของแม่นี่ขายผักเป็น เป็นประจำบ่คะ
แม่นค่ะ ลูก แต่ว่าลูกสาว ทุก ทุกอาทิตย์นี่สิเป็นลูกสาวมา
อ๋อ อันนี้คือปลูกเอง
จ้ะแม่นค่ะ
อยู่ อยู่สวนแม่อยู่บ้านใดคะ
บ้านหนองผือค่ะ
บ้านหนองผือมาขายโดนไปคะ
จ้ะ แต่เปิดตลาดทีแรก
ตั้งแต่สิบปีก่อนนั้นน่ะ
จ้ะ
เป็นหยังคือ
เปิด
อั่น ได้มาขายกับตลาดเขียว
อั่น หัวหน้ากอล์ฟเพิ่นชวนมาค่ะ มาเปิดตลาดแห่งนี้ ก็เลยได้มานำเพิ่น ก็คุ้มอยู่ค่ะ เพราะว่าเราปลูกเอง
อ๋อ
สาเหตุว่าเราปลูกเอง บ่ได้ พวกเราบ่ได้ผ่านพ่อค้า เราขายเฮ็ดได้เท่าใดเราก็มาขาย ขายไอ้นั่นก็เป็นของเราแม่นบ่ บ่ได้ บ่ได้ปันคนอื่น
เป็นหยังเราจั่งเลือก อ่า ปลูกแบบปลอดสารคะ
ก็ดีต่อสุขภาพเรานำเดะค่ะ แบบตลาดตัวนี้มันก็ตอบโจทย์แบบนี้แหมค่ะ
ตลาดเขียวขอนแก่นก็ก่อตั้งปี ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ตอนนี้ก็จะครบ สิบ ปีปีนี้แล้ว ก็ ก็ ตอนนั้นก็ตั้งขึ้นมาก็คือเพื่อว่าอยากให้ กลุ่มเกษตรกรที่ทำเรื่องเกษตรอินทรีย์เนาะ ได้มีพื้นที่ตลาดที่จะขายสินค้าให้กับผู้บริโภคเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราก็มองเห็นปัญหาคือว่า คนในเมืองโดยเฉพาะในเมืองขอนแก่นซึ่งเป็นเมืองใหญ่เนี่ย การที่จะ เข้าถึงหรือว่าหาซื้ออาหารที่มันปลอดภัยหรือว่าอาหารที่เป็นอินทรีย์ค่อนข้างค่อนข้างจะมีน้อยในตอนนั้นนะครับ ก็เลยเป็น ที่มาของการพูดคุยปรึกษาหารือระหว่าง หน่วยงานต่างๆในจังหวัดขอนแก่นเนาะในการที่จะ มาสร้างตลาดที่เป็น ลักษณะตลาดเขียวนะครับร่วมกันนะครับก็คือว่าเป็นตลาดที่ให้เกษตรกรเอาผลผลิตสินค้า ที่ทำอินทรีย์หรือว่าปลอดภัยมาขายตรงกับผู้บริโภคครับ
เอ่อ สำหรับ เอ่อ เกษตรกรสีเขียวนี่เพิ่มขึ้นไหมคะ จากตั้งแต่เริ่มต้น
อ๋อครับ ตอน ทำตั้งตลาดตอนปีห้าเจ็ดก็ตอนนั้นมี สมาชิกที่มาขายที่ตลาดเขียว ตอนนั้นน่าจะประมาณสัก ห้าสิบหกสิบคนนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ขยายมาเป็นแปดสิบ แปดสิบกว่าคน อ่านี่หมายถึงแปดสิบคนหมายว่าที่ที่มาขายเนาะแต่ว่าจะมีกลุ่มที่อ่าที่เป็นผู้ผลิตที่อยู่ในชุมชนอีกก็ รวมแล้วจะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบคน
แล้วนอกจากเกษตรกรที่เพิ่มขึ้นแล้ว เอ่อ คิดว่าผู้บริโภคสีเขียวเนี่ยเพิ่มขึ้นไหมคะ
อีกอันหนึ่งที่เราทำตลาดเขียวคือเราก็ต้องการที่จะ เขาเรียกว่าค้นหาผู้บริโภคด้วยเนาะก็คือว่าผู้บริโภคที่เขามี คือนอกจากที่จะมีความใส่ใจเรื่องสุขภาพแล้วเนาะก็ก็จะมีความสนใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการ ช่วยเหลือเกษตรกรอะไรด้วยคือคือด้านหนึ่งเราก็อยากทำงานกับความร่วมมือกับผู้บริโภคเนาะคือไม่ได้คิดว่าจะมาขายของอย่างเดียวนะครับอ่าก็อ่า จากที่เปิดตลาดมาเราก็มีกลุ่มผู้บริโภคที่เป็นอ่าที่เป็นลักษณะของผู้บริโภคที่เขามีอ่าความรู้ความเข้าใจแล้วก็มีสำนึกที่มากขึ้นนะครับอ่า คือถ้าโดยผู้บริโภคทั่วไปก็จะมีประมาณพันกว่าคนที่มาตลาดเนาะแต่ถ้าเป็นกลุ่มผู้บริโภคที่ค่อนข้างที่จะมีแนวคิดที่ค่อนข้าง อ่ามีความชัดเจนแล้วก็ตอนนี้ อ่าที่เราเจอก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนนะครับ
อยากให้เชิญชวนคนมาตลาดสีเขียวของเราหน่อยค่ะ
ครับก็เชิญชวนนะครับก็ ตลาดเขียวขอนแก่นนะครับก็เปิดทุกวันศุกร์นะครับเวลา แต่บ่ายสองจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับก็ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สินค้าที่เป็นอินทรีย์แล้วก็เพื่อสุขภาพก็ เชิญได้นะครับที่ตลาดเขียวขอนแก่นครับ
เรื่องการแบ่งปันทุกวันศุกร์หน่อยค่ะ
ค่ะ ทุกวันศุกร์ที่เรามีตลาดนัดสีเขียวนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมแบ่งปันเรียกว่าแบ่งปันพืชผักเพื่อน้องบ้านลูกรักนะคะ ก็จะเราทำมาตั้งแต่สมัยช่วงที่โควิดระบาดเมื่อ สามสิบ ปีก่อนค่ะ ก็ยังทำเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ ทุกวันศุกร์ช่วงเย็นๆหลังจากที่ประมาณหกโมงเย็นก็จะมีน้องอาสาสมัครไปช่วยเข็น เข็นรถรถเข็นเล็กๆเพื่อที่จะเดินตาม แผงต่างๆ เพราะว่าปกติสมาชิกของเราก็จะมีผลผลิตที่อาจจะขายไม่หมด แล้วก็นำส่วนนี้ได้มาแบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นพวกพืชผัก ข้าวสารไข่ไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่บ้านลูกรักเขาทานด้วยความที่เขาทานมังสวิรัติด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็อยากให้เขาทานพืชผักที่ ดีต่อสุขภาพด้วยเนาะ ซึ่งซึ่งผักที่ของสมาชิกตลาดเขียวที่ผลิตออกมาก็คือเป็นพืชผักที่ที่ดีไม่มีสารเคมีไม่มียาฆ่าแมลง ก็คิดว่า เป็นประโยชน์กับ มูลนิธิช่วยเหลือเด็กหรือบ้านลูกรักที่ดูแลเด็กอยู่ตอนนี้น่าจะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนนะคะ รวมบุคลากรด้วยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ตลาดเขียวทำได้ดีมาตลอด แล้วก็เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจค่ะ
ทำไม
ที่ได้แบ่งปัน
หมดโควิดแล้วยังทำอยู่คะ
อ๋อ เอ่อตอนตอนนั้นเนื่องจากว่าตอนที่ทำช่วงโควิด เพราะว่าการบริจาคให้บ้านลูกรักมันลดลงใช่ไหมคะ เราก็เลยอยากช่วย ทีนี้พอหมดโควิดเราก็เราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วไม่ได้เดือดร้อนที่เรายังสามารถช่วยเหลือกันได้ แล้วก็ทำต่อเนื่องมาเลยค่ะ แล้วก็สมาชิกทุกคนก็ให้ความร่วมมือดีมาก ก็คือจะช่วยกันมากค่ะค่ะ ก็ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่แบบว่าเพื่อสังคมที่ตลาดเขียวเราทำได้ดี